แจ็คแฟนฉัน เปิดตัวแฟนใหม่แล้วจ้า หลังประกาศเลิกแฟนสาวนอกวงการไปเมื่อปลายเดือนเมษายน ที่ผ่านมาล่าสุดเปิดตัวคบนางเอกช่องดัง ใบหม่อนกิตติยาจิตภักดี โดยแจ็คแฟนฉัน โพสต์ไอจีเป็นภาพคู่ ใบหม่อนกิตติยาจิตภักดี นางเอกช่อง 8 พร้อมแคปชั่นว่า รักเธอนะใบหม่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณที่ทำให้เราหยุดเที่ยว ด้านใบหม่อนกิตติยา เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า หนูจะไม่ให้เธอแต่งเพลงเศร้าแล้วนะ ซึ่งแจ็คแฟนฉันตอบกลับว่าหยุดตีเพื่อน้องหม่อน งานนี้มดดำคชาภาได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ามีคนดีๆแล้วก็อย่าขีดล่างยอปรับปรุงสันดาเอ็กให้มันดี แต่ถ้ามึงเปิดตัวเพื่อมาขายของกูรู้ทันพวกมึงถ้ามึงจะปวดเข่าผิวแห้งตัวเหม็นกระดูกมีปัญหา ดูแนะนำให้มึงไปหาหมอดีกว่ามาออกรายการนะ นอกจากนี้แจ็คแฟนฉันยังโพสต์ IG Story พาแฟนสาวคนใหม่ไปสวัสดีกับมดดำถึงบ้านอีกด้วย พร้อมเขียนข้อความระบุว่าขอบคุณนะครับคุณแม่ที่เอ็นดูเราสองคนผมจะเลิกนิสัยไม่ดีแล้ว อ่านต่อ เปิดประวัติ ใบหม่อนกิตติยา แฟนใหม่ แจ็คแฟนฉัน ดีกรีนางเอกไทยซูเปอร์โมเดล